คิตตี้คริสติน่าภรรยาเอสกันตพงศ์เผยภาพลูกสาวน้องวาเลนติน่ากุมมือพ่อเพื่อเฝ้ารอปาฏิหาริย์ ด้านแฟนๆคอยส่งกำลังใจให้อย่างล้นหลาม แฟนคลับยังคงส่งกำลังใจและรอติดตามอาการกันอย่างต่อเนื่อง หลังจากพระเอกหนุ่มเอสกันตพงศ์เกิดอาการวูบหมดสติขณะทำกิจกรรม Big Debate ครั้งที่ สิบ ที่ลานพารากอนเมื่อวันที่ เก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาจนต้องนำตัวส่งโรงพยาบาลซึ่งทางคิตตี้คริสติน่าวิงเคลอร์ ก็ได้ออกมาอัปเดตอาการสามีว่าในตอนนี้อาการยังอยู่ในวิกฤตทางแพทย์ที่รักษาได้ออกมายืนยันแล้วว่า มีอาการหัวใจอักเสบแต่ยังไม่สามารถระบุอะไรได้มากกว่านี้ และต้องเฝ้าดูอาการแบบวันต่อวันภรรยาเอสกันตพงศ์เผยภาพลูกสาวกุมมือพ่อล่าสุดคิตตี้คริสติน่าภรรยาเอสกันตพงศ์ก็ได้ออกมาเผยภาพลูกสาวน้องวาเลนติน่ากุมมือคุณพ่อ ลงบนอินสตาแกรมส่วนตัวซึ่งดูแล้วบีบหัวใจเป็นที่สุดพร้อมระบุแคปชั่นว่า Holding your hand every day we are all by your side and you can walk this together with us แปลได้ว่าจับมือคุณทุกวัน เราทุกคนอยู่เคียงข้างคุณและคุณสามารถเดินไปพร้อมกับเราได้ท่ามกลางแฟนๆที่ส่งกำลังใจมาให้อย่างล้นหลามอาทิพี่เอสพยายามหน่อยนะคะ หนูรู้ว่าพี่กำลังหาทางกลับมาอุ้มลูกสาวอยู่เป็นกำลังใจให้อย่างสุดซึ้งเลยค่ะ ติดตามตลอดนะคะขอให้คุณเอสปลอดภัยและตื่นมากอดคนอบครัวเร็วๆ We are always with you ขอให้พ่อเอสปลอดภัยรีบฟื้นกลับมาหาครอบครัวที่อบอุ่นมาหาคุณแม่มาหาลูกสาววาเลนติน่าที่น่ารักมากๆค่ะตื่นได้แล้วค่ะลูกสาวรออยู่มันบีบหัวใจมากค่ะและอีกมากมาย